ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2557 ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ หากราคาปรับตัวลงต่ำกว่าแนวรับที่ทองบาทละ 25,000 หรือ 1,325 ดอลลาร์ต่อออนซ์ให้ขายออก สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลง หลังจากสหรัฐเปิดเผยข้อมูลตลาดที่อยู่อาศัยที่แข็งแกร่งเกินคาด โดยกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยว่า ยอดขายบ้านใหม่สำหรับครอบครัวเดี่ยว พุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 5 ปีครึ่งในเดือนมกราคม ซึ่งช่วยลดความวิตกกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวลงของตลาดอสังหาริมทรัพย์ ทั้งนี้ยอดขายบ้านใหม่ปรับตัวเพิ่มขึ้น 9.6% ที่ระดับ 468,000 ยูนิตในเดือนมกราคม ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2551 ในขณะที่นักวิเคราะห์คาดว่า ยอดขายบ้านใหม่จะลดลงสู่ระดับ 400,000 ยูนิต ในเดือนมกราคม จากระดับ 427,000 ยูนิตในเดือนธันวาคม โดยนักลงทุนจับตาดูนางเจเน็ต เยลเลน ประธานธนาคารกลางสหรัฐ จะแถลงมุมมองเศรษฐกิจ ต่อคณะกรรมาธิการด้านการธนาคารแห่งวุฒิสภาสหรัฐในวันพฤหัสบดีนี้ ราคาทองคำสร้างรูปแบบ bearish engulfing วานนี้ ซึ่งเป็นสัญญาณของแนวโน้มขาลง หากราคาปรับตัวลงหลุดแนวรับที่ทองบาทละ 25,000 หรือ 1,325 ดอลลาร์ต่อออนซ์ให้ขายออก เพราะมีโอกาสปรับตัวลงต่อได้ มองกรอบราคาทองคำในวันนี้ที่ทองบาทละ 20,300 ถึง 20,900 หรือ 1,315 ถึง 1,355 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่มีผลต่อราคาทองคำวันนี้นะคะ มี 3 รายการ 1. เวลาบ่าย 3 โมง 55 นาที มีการเปลี่ยนแปลงคนว่างงานเยอรมนี 2. เวลา 2 ทุ่มครึ่ง มีคำสั่งซื้อสินค้าคงทนพื้นฐาน และยอดผู้ขอรับสวัสดิการสหรัฐ และ 3 เวลา 4 ทุ่ม มีสุนทรพจน์คุณเยเลน และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ